เพื่อนๆมาดูนี่อะไร เนื้อน้ำมันหอยค่ะ วันนี้ยายชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเนื้อน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ มาเข้าครัวกับคุณยายอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะชวนเพื่อนๆมาทำเนื้อผัดน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเนื้อนะคะ วันนี้ยายอยากกินเนื้อผัดน้ำมันหอยก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น แขนง บรอกโคลีไหมอะบรอกโคลีที่มันเป็นก้านๆอย่างเงี้ยแขนงบรอกโคลี ใช่ไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวยายเตรียมผักก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้มื้อเย็นยายกิน เนื้อน้ำมันหอย ค่ะเตรียมผักเสร็จแล้ว เนื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ผัดกระเทียมพอหอมนะคะ ยายก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เรา อยากกินแบบไหนก็ทำ อันนี้ยาย ใส่น้ำมันหอย ประมาณ ช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ น้ำมันหอยช้อนครึ่งถึง2ช้อนนะเพื่อนๆกำลังดีเลยรสชาติ พอเนื้อใกล้สุกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆยายก็จะเอาผักลงค่ะ ผักอันนี้มันจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ยายแทบจะไม่ต้องชิมเลย รสชาติกำลังดี จากนั้นนะคะยายก็ จะเอาผักค่ะ ผักขึ้น ทำง่ายๆเพื่อนๆเนื้อน้ำมันหอย อันนี้ก็คือจริงๆเลยเนื้อน้ำมันหอยจริงๆเลยไม่ใส่อะไรเลย จริงๆเนื้อกับ เวลาเราผัดเนื้ออย่างเงี้ยเพื่อนๆเราใส่เกลือนิดๆก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยายชิมอีกรอบ กำลังดีเลย เนื้อน้ำมันหอยของยายง่ายๆน้ำมันหอยจริงๆเพื่อนๆมันหอยผักแล้วก็ เนื้อค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆอาหารมื้อเย็นของยายวันนี้นะคะ เป็นเนื้อน้ำมันหอยค่ะ มีผักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆเราไม่ต้องปรุงเยอะอันนี้ยายก็ใส่น้ำมันหอย เล็กน้อยแล้วก็ รสชาติกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เวลาเราผัดเราไม่ต้องผัดให้มันสุกเกินไปนะคะ คือสุกพอดีเพื่อนๆ จะทำให้เนื้อมี รสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะถ้าเรา ผัดสุกเกินไปอย่างเงี้ยบางทีเนื้อมันก็อาจจะเหนียวนะคะเพื่อนๆก็คือกำลังดีก็คือ สุกพอดีอะค่ะ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ